ว่าไง ฉันเลยครับจะ ตีที่ใจครับใครจะมองว่าผมน่ารักก็ เป็นแบบนั้นน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ได้ครับใครไม่รู้แม่คิดถึงทุกวันเลย
Star Single Hits of the Year.
ช่วย support เพลงนี้ให้แบบว่าประสบความสำเร็จขนาดนี้ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าทุกๆคน อยากมีแฟนเหมือนเราสิเออ
กันเนี่ยแหละค่ะ speech เนี่ยนะคลั่งรักไม่ไหวจริงๆ สมกับเป็นเจ้าของซิงเกิล สามสิบหก ล้านวิว แฟนผมน่ารักค่ะ เพลงดังที่ cover กันทั่วโซเชียลนะคะ เนื้อก็จำง่ายท่าเต้นก็สุด cute ค่ะ ก็เป็นไฮไลท์หนึ่งนะคะของเวทีกีตาร์แม็กประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เขาเพิ่มสาขาใหม่ค่ะ Star Single Hits of the Year หลังเกิดปรากฏการณ์นะคะ ดาราแห่ออกซิงเกิลกันค่ะ ก็สร้างสีสันให้กับวงการ T-Pop มงมาลงที่โบเมลดานะคะนางเอกละครหลังข่าวคนแรกเลยที่คว้ารางวัลกีตาร์แม็กพร้อมขึ้นโชว์บนเวทีของคนดนตรีแห่งปีค่ะ Fever อย่างต่อเนื่องของกระแส T-Wave นะคะทำให้เกินครึ่งของโชว์บนเวทีประกาศรางวัล แทบไม่ต่างจาก stage T-Pop ค่ะ ขนกันมาหมดนะคะ ทั้งบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปไอดอลและดาราซีรีส์วายค่ะ ซึ่งทุกสาขาแข่งขันด้วยความนิยมของพลังแฟนดอมจริง ๆ นะคะ มีอิทธิพลมากถึงขนาดแพลตฟอร์มดนตรีค่ะ Spotify เขาจับตามองคลื่นลม T-Wave นะคะว่าถ้าเปรียบศิลปิน T-Pop เป็นเรือ fanbase ในบ้านก็คือแรงลมค่ะที่พาเรือลำใหญ่ออกไปสู่น่านน้ำอินเตอร์ โดยปีนี้นะคะ รางวัลศิลปินที่ครองความนิยมสูงสุดแห่งปี ก็ตกเป็นของ
ครับก็
พีพีกฤษฏ์ค่ะ
เอ่อก่อนอื่นขอขอบคุณ The The ติกะ ตื่นเต้นครับ ขอบคุณ The Guitar Magazine นะครับผม
บนเวทีนี้แล้วต้องรับรางวัลนี้ตื่นเต้นทุกคนครับ ไม่ต้องห่วงเลยไม่ว่าจะ
ดีใจครับจริงๆดีใจมากๆที่เหมือนวงการ T-Pop แบบเหมือนคนทั่วโลกให้ความสนใจครับผมจริงๆได้มีโอกาสแบบเห็นแบบแฟนๆต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนอกจากประเทศไทยแล้ว นอกจากเอเชียแล้วด้วยนะครับผมได้มีโอกาสทำงานที่ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเพลงแบบ T-Pop เนี่ยมันไปไกลถึงตรงนั้นแล้วจริงๆแล้วพี่เชื่อว่าจริงๆศิลปินทุกๆคนมีศักยภาพมากพอที่จะไปไกลถึงตรงนั้นด้วย แล้วก็ดีใจมากๆครับที่แบบเหมือนวันนี้ได้เห็นวงการ T-Pop ได้ ได้ได้มีผู้ฟังแบบว่ามากขึ้นทั่วโลกด้วยครับผมดีใจแทนพี่ๆศิลปินหลายๆคนด้วยครับ
จริงเจอค่ายตั้งแต่ครั้งแรกแล้วค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง happy มาก แค่มีคนแบบ ฟังแล้วก็พูดถึงอะร้องตามได้แค่นั้นก็ดีใจแล้วอะต้องขอบคุณ คนในโซเชียลทุกๆคนด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ พี่ๆนักแสดงหรือว่าทางค่ายหรือว่ ว่าแฟนคลับหรือว่าคนทุกๆคนเลย ที่ช่วยการสนับสนุนกับเพลงเราอะไรเงี้ยมันดีมากคือถ้าเต้นเราง่ายด้วยเข้าใจง่ายดนตรีมันแบบว่าเข้าใจง่ายทุกอย่างก็แบบ flow